สวัสดีครับ ผม Aum Hunter Fish นะครับ วันนี้เรามาที่ชุมพรกันนะครับ เราจะมา cast และ jig อินทรีกัน เรามาในเรือไตโยนะครับ แล้วก็เวลาตอนนี้เวลาประมาณตีห้าห้าสิบนะครับ เราก็กำลังออกเดินทางไปกัน หมายแรกที่เราจะไปเราจะไปซังกันนะครับ รอติดตามชมครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงหมายแรกแล้วนะครับ ซังแรกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวในหนึ่งซังนี้ครับ ไปติดตามชมครับหลังจากที่เราจิกกับโปกิตอยู่ประมาณห้านาทีนะครับ ไต่ก็เลยหยิบเบ็ดลงไปดูครับ ไต่ลงไปไม้เดียวโดนเลยครับ เราจิกกันอยู่ตั้งนานไม่โดนครับ เหยื่อเขาดีจริงๆ เหยื่อปลาบิดนะครับ ของไต่โย
ตรงนั้นระวังเหยียบพวก
ถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ Facebook ให้นะครับ
เอาพี่คิวก็โดนเหรอ
ไป เดี๋ยวเราไปดูไซส์ปลากันครับ
นี่ครับ ไอโยครับโดนแล้ว
ขอบคุณครับ
ตะขอตะขอช่วยหน่อยครับ
เอาตะขอหน่อยตะขอหน่อย
ตกกิจก็โดนครับ เอาตะขอมาหน่อยตะขออยู่ไหน
ตะขอตะขออยู่หลังคา
อย่าให้ปลาไปทางสายนะ
ตะขออยู่นี่ปะ
อยู่บนหลังคา
บนหลังคาช่วยหน่อย
หมดหลังคาเหยื่ออะไรครับไตโย
ตัวบิดครับตัวบิด
หยิบมาหยิบมาเร็วๆเป้า
ตัวบิดครับ
กุ้งด้วยตัวใหญ่ด้วยมันจะไปสายไป
เอาไปอะเอาไปไว้ก่อน
รอก่อนนี่รอ
อากิดมาไป
มันจะโดนขาแบบนี้ไม่ได้
ช่วงนี้เราก็จะชุลมุนกันหน่อยนะครับ กิจโบกิจเขาก็โดนครับ สายโยก็โดน
เอาเข้าไปในเลยป๊อป
เดี๋ยวเราช่วยกันเกี่ยวปลาขึ้น
เกี่ยว
ใส่มานี่เลยใส่มานี่เลย
เกี่ยวแล้วก็เอาไม้ตีหัวก่อนแล้วก็
วุ่นวายมาก
เนี่ยที่ว่าพยายามอย่าอย่าวางไงชูไว้ก่อนแล้วตีหัวป๊อกป๊อกค่อย
ระวังระวัง
ที่นี่ดูใช่ไหม
ชูชูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรื่อง
ชูชูให้ลอยก่อนแล้วตีป๊อกนึง
นั่นแหละ
ขาดแล้วสายอ่ะ เช็คสายด้วย
ได้แล้วตอนนี้ใส่ลังเลยนะจับใส่ลังเลย เนี่ยเด็กๆอยู่มันสะบัดไปโดน
เออ
ปลาไปล้างตายแล้ว
รบขวัญ
นะ
ไปเข้าไปก่อน
เดี๋ยวก็ตักน้ำด้วย เอาเปิดฝา เออเอาฝานั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว โดนไหม
โดนไหมน่ะ
โดนไหม
ตีให้ตายก่อนตีให้ตายก่อน ตีไปตีสงอไปเลย
ไม่ฟังเนี่ย
เอาเหล็กไว้ในร่องเหมือนเดิมครับจะได้ไม่ดังก๊อกกัก
หลัง
หลังปะ
ครับ นี่เรือไตโยครับชุมพร
แต่ไม่น่ามีที่ลง
โบกิจกำลัง เยอะอยู่นะคะ
ไซส์เลยนะไม่เล็กนะครับ ค่อยๆเอา เราจะคิดว่า
จับเรือดีๆนะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าเตรียม แน่น
ยับเลย
อุ้ยนี่ไงโดนแล้ว
ถ่ายคลิปเลยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ปลาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้ไม่เล็กนะน่ะ ระวังปลาระวัง ของของกิจน่าจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หนูระวังระวัง
ป้าเลยหรอกให้หน่อย
เอาแว้น
เอาอยู่ในเรือเหรอ
เวลาเก็บลายต้องลุ้นนะ
หายไปเลย
โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ ดูดิดูดูแค่คันเบ็ดอะป้าแอนแล้วแอนอีกอะ โอ้ย
ขึ้นมา
ป้ามาช่วยไตเนี่ยป้าตัวเบลเลอร์เลย ขวัญไม่ต้องออกมานะ ปลามัน
ตกทีเดียวสามตัว
โอ้ยดูคันเบ็ดไตดิ จะเอาคนไหนก่อน <laughs>
ไม่ขึ้นมีไตเว้ย
จิตจิตจิตตัวใหญ่
ทำไมเราได้ได้ใส่ลูกวะ
โอ้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นป้าจับดีๆ
กำตะขอให้แน่นนะตัวใหญ่เราจะหลุดมือตะขอจะหลุดกำให้แน่นเลยกระชากแรงด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ดูยัง
อยู่อยู่อยู่
อ่านนู่นเลย
เหล็กก็
ไม่รู้เรื่องสิ อันนี้เขาเป็นตัวเอง
จิต ดูของไตดิ
ไอมันจะหลุดแล้วว่ะเออมันติดสายพานไง
อย่างนี้ตาดีด้วย คนนี้ตาดีด้วย เคยเคยเล่นเคยเล่นเคยการลอกขวางดูแล้วแบบ ยกแขนเนี่ยเนี่ยเลย
ป้าจับดีๆป้า
ขวาอะไรนะ
อ่า
โอ้ย
ขวามาเล่นหน่อย
ตัวใหญ่มากอ่ะ
เอ็ด
มาเล่นมาเล่นหน่อยผม
เอ็ดระวังเกี่ยวคนไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ใส่เขาไม่ไหว
ผมเจ็บแขนผมปวดแขน
แต่ไม่ไหว
ไปครับ
ตัวใหญ่มาก
ไปครับ ขออนุญาต โอ้ยเหนื่อยแล้ววะ
คนอ้วนก็อย่างนั้น
แต่มันไม่สะบัดอะมันก็มันติดข้างไหม มันกล้าขืนมัน
มันมาโดนข้างแล้วมันวิ่งนะ
อ่ามันไม่สะบัดกึกกึกกึกอะ ถ้ามันสะบัดปากนั่นมันไปได้
ไอไอเป่ากลแล้ว
เรามาตรงนี้เออมาห่างๆเลย นี่กำลังนี้ลงห่างเลยเออ
ลองไปจักนะ
มา
หนักกว่าหนักกว่าตัวนู้นไหม
ถ่ายเงี้ยมันจะเห็นหน้าคิดเออหนักก็หนักครับแต่วันนี้เรื่องของเรื่องคือ
หนักกว่าตัวที่ขึ้นได้ไหม ไม่รู้ติดตรงไหน
หันคุยก็
อ่ะเป็นไงมั่ง
นี่ครับโดนเลย หมายครั้ง
หอบ
หมายที่สองสามคันลวด
หอบ หอบ หอบ
ดูครับหมายแรก
นี่หมายแรกนะ
นี่หมายแรกครับ
สุดยอด
แล้วก็กิจกำลังอัดอยู่
คือไต่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่ไม่ไหวแต่โยนให้โปกิจ
โปกินแล้วครับ
อัดปลาจนเหนื่อยอ่ะ
มีแรงเท่าไหร่มาเถอะที่เนี้ย
กิจมันเก็บกดมันซัดเอาซัดเอาซัดเอาเลยอ่ะ มันบอกว่าเก็บกด
โอ้คันนี้นานอ่ะ
มีไซส์
เหมือนปลาบึกเลยนะ ใช่เหมือนปลาบึกเลย
ไอคนอยากตกก็อยากตก
ทำนี่แข็งด้วยนะทางผมเนี่ย แล้วไม่ก็เป็น ปาก
อะไรวะเราได้ตัวลูกเขาได้ตัวแม่ตัวพ่อ
<laughs> ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ติดข้างก็ติดปากไงถ้าติดปากเรากล้างัดอ่ะ มันไม่ขับบัดเลยใช่ไหม
หมายกิจอะติดเบ็ดอยู่ตัวเดียวเองกินนะ
มันไม่สะบัดกึกกึกกึก ตัวหนังมันฉีก
มองแล้วลำนู้นอะ
ได้ไหม ไม่ได้
เอาแต่ไล่หนักหน้าเราอะ
เฮ้ยเฮ้ย ก็วิ่งแถวอยู่เด็ก แบ่งกัน เขาไม่รู้ด้วยว่าเราวิ่งแถวนี้เขาไม่รู้ว่าเรามาจากไหนไงไม่รู้เรามาจากนอกจากใน
ใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
อ๋อ นี่เรือทรงเดียวไต่เลยปะ
คนละตรงกัน
คนละทรงปะ
อันนั้นทรงเหมือนเรือประมงนะ ทรง
อันนั้น
อ๋อ
ซ้อทรงเหมือนญี่ปุ่น
ทรงเล็ก
อ่าอ่าเรือเรือประมงญี่ปุ่นนะนะ
น่าจะเข้าลูกนี้แน่นอนบอกเรื่องใช่ไหม
ลูกเนี่ย
บอกไหม
หันหัวมาแล้วใช่
อ่า เข้าลูกนี้
พอเห็นเราอัด
ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเขาไม่เข้าหรอกเลยมันออกไปยังไงเขาไม่รู้ว่าเราเข้าหรอก
ใช่ ไม่เป็นไรแบ่งกันไป
ปกติถ้าว่า
ปะ มีอีกเป็นร้อยซัง
ปกติถ้าว่าเกิดว่าลอยแล้วเขินแล้วอินทรีใหญ่
อินทรี
ถ้ามี
เหินใช่ไหม
ใหญ่เหรอ
ถ้ามีเรืออยู่ตามทั้งนะถ้า
สองร้อยอย่างเงี้ยนะ
ติดหลังจริงด้วยว่าแล้วเออ
ติดหลังปะ
ครับ
กันออก
ที่นี่เรือไตโยครับชุมพร
ตีตามเนี่ย ออกไม่น่ามันไม่ยอมง่าย โตแล้ว
โบกิจกำลัง เยอะอยู่นะคะ
ติดหลังครับหลังโอ้โหมีไซส์เลยนะไม่เล็กนะครับ
เนื้อฉีกไปเลยว่ะ
ค่อยๆอัดจิต เราอย่าคิดว่าเป็นชะโดนะ
ใจจังนะ
ใจเย็นใจเย็น จับเรือดีๆนะกิจ
ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าเตรียมแล้วเนี่ย
ไม่รู้นะ
ไม่รู้ล็อกแน่นอยู่ โอเคไป
เป็นไงมั่งตัวใหญ่ไหมคะโอ้ยตัวใหญ่มาก
ก็
ติดตรงไหนอ่ะติดติดตรงคีบใช่ไหม ตัวนี้น่าจะกี่โลไต
สามโลกว่า
จะห้าโลแล้ว
ห้า
ห้าโล
สี่ถึงห้าโล
โอ้ ตัวใหญ่มากอ่ะอัดนานอ่ะประมาณสิบกว่านาทีตัวเนี้ย ถ้าได้ทูน่านี่แจ๋วเลยนะ
คุณนาต้องรอถ่ายหน่อย ปิดคลิปเลย ทางทางไป
ได้ได้ได้
นี่ไงโต๊ะก็ นี่ย้ำ
ปัดไหม ปัดไหม
มีไซส์เลยตัวนี้ นี่ในกล่องอ่ะ ตัวนี้มีไซส์ครับ
โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ปลาลาหูลูก อิสระเหรอ
ตัวเดียวกับไอ้นั่นเลย
แป๊บนึงนะกิต
ไม่ทำไมมันหนักเกินตัวนี้
ใช่ไหมอุ้ยมันอะไรมันจะชุกขนาดนั้น
จับขาจับกดกดไว้ก่อนเดี๋ยวได้ขึ้นใหม่
เดี๋ยวขึ้นให้
บ้าจับดีๆขวัญระวังนะลูก
ขึ้นไปขึ้นไปอย่างเดียวนะเว้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
กิตจับดีๆนะ
ไม่ถึงไม่ถึง กดได้เลยกดได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขึ้นถึงได้เอาเลย
วางวางเบ็ดดีๆวางเบ็ดดีๆ
ยอมเถอะ ไหวแหละยอม
โอ้ยตัวใหญ่มากระวังหางนะคะ
ตัดคิดเอาเอากระบอง
ไงบ้างคะ
นี่ครับเหยื่อเอามาดูเหยื่อใกล้ๆครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
อันนี้เพิ่งมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าสนใจติดต่อไตโยได้เลยครับ
แต่โยนได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์
อ่าขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ
เฟซบุ๊กไว้ให้เออ
ที่หน้า ที่หน้าเพจนะคะ แต่โยแต่โย ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
โดนไหมไม่โดนใช่
ยอด
ยอด
มาก
ไม่โดนใช่ไหม
<laughs> มันไหม
ไม่โดนครับ
ไม่วันลำไม่โดนใช่ไหม
มันมาก
เรียกเขามาเอาเหยื่อ
โดนไหมไม่โดนดิ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนหรอกครับ
อันนี้
เฮ้ยขัดไอหัวเรืออัดอยู่วัดเสื้อแดงอะ หลังติดโดนอีกแล้ว เอาเรื่อง อ้าวจบ เนี่ย เราอยู่โอ้ย อุ้ยเต็มคำเลยเกต ปืนเลยอะ นี่ไง งงงงงง อีกทีนึง นี่ไง อีกทีนึง ทีนึง นี่ไง
ไม่โดน
เหนื่อย คนเสียวเหนื่อยแล้ว เยอะอยู่เยอะ นี่ สองคนนี้เขาทำอะไรกันครับ
มันสั้นมันสั้นมันสั้นมันเสียวมือ
สองคนนี้ทำอะไรกัน นี่เน
เคาะตร่งกะโหลกนะ
อีกทีนึงชักแล้วชักแล้ว
ไม่ไม่โดนโดนเนื้อคอมัน
มันต้องช่วงหัวกะโหลกมันนิดนึงอ่ะ
ใช่
กะขึ้นลงมาอีกหน่อยนึง เอออีกทีนึง
เอ้าไม่โดน
มันต้องเป็นแบนนุ่ง
จุ่มจุ่มล้างเลือดหน่อยใส่
จับไปแบนอ่ะจับท่าแล้วเอากลมเคาะอ่ะ
เออเอากลมเคาะ
อ่า
จะจุ่มน้ำร่วงไปนะ
เมื่อมันไหล
ระวังกระตาลูกกระตามันนะ
ระวังนะ หนึ่งสองสาม
ไม่โดนอีก
หนึ่งสองสาม
ไม่โดน โดนแต่สันคอมันถ้าโดนหัวทีเดียวอยู่เอามาจับ ค่อย ถ้าปัดตรงนี้เดี๋ยวมัน
ทนไม่ไหว จัดการเอง
ระวังระวังเหยื่อเหยื่อดูข้างเรือ
อย่าให้เหยื่อมันตีเข้าเรือ นี่
นิ่งแล้ว
เราไม่ได้เป็นการทารุณนะครับ มันคือการ ป้องกันตัวของเรา ถ้าเข้ามาแล้วมันดิ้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 นนี่ปากโดนขาเรานี่ฉีกได้ครับ ตัวนี้มีหกมีเจ็ดได้นะแต่
โอ้ย
ระวังระวังระวัง
นั่นแหละนั่นแหละติดแบบนี้แหละ
ใจเย็นใจเย็น
เกือบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บจับนี่ไว้ ไป
ตอนน้ำปัดก็ได้ผมเจ็บแขนใช่ไหม
ไปไหนหันบิดบิดมา
ตายแล้วเนี่ย
อืม จบข่าว
หัวช้ำหมดจะได้หัวต้มยำบ้าง
ทำเค็มมาหัวไม่ค่อยมีเนื้อเลยนะ
เหรอ
อืมโอเค
กี่โล ฮะนางเอกกี่โลได้
เจ็ด มีเจ็ด เจ็ดโลได้
ไม่น่าถึงเจ็ดอะ
ถึงไหม
ฮะ
ไม่น่าถึงเจ็ด
ห้าหกสิบ
น่าจะมีหก
ไหนถึงไหน
เอาแต่ของ
เดี๋ยวก็เป็นวิดีโอให้
ทำเป็นตอนหล่นน้ำนะทำเป็นตั้งอย่างนั้นหล่นนะ
ระวังระวัง
ผมว่าน้ำแข็ง
โอเค สวยงาม
น้ำแข็ง
ไปลุยกันต่อครับเรา อ้าวหันหน้าสั่งให้ผมนี่ก็เสร็จผมมาดิ
นี่แหละ
หันหน้าสั่งให้ก็เสร็จสิ เธอไหวก็ไปนอน
เรือพี่เดือนนี่ว่า มานี่อีกแล้ว
พี่เดือนเอ่อคนที่เอาเหยื่อให้ตอนเช้าปะ
ใช่ครับ ในหน้ามัตราไม่มีตัวงั้นน่ะ แต่พอผมไปเมื่อเช้าก็เห็นเรือล้อมหลายลำใช่ไหม
ใช่
เรือเรือประจำที่เราเข้าไม่ได้เพราะเป็นล้อมหน้ามัตรา ขึ้นไปหนีก็ไป
โดนพี่ต้น อือโดนใครวะ ปลาโอ้สีขนโอ้โหตายเลยสีขน
เราต้องคอยดูนะพี่เดิน
วิ่งไปไหนไม่รู้นะวิ่งหน้าตั้งไป
อ๋ออย่างนี้เราเราเราต้องคอยดูไงเพราะเดี๋ยวที่แถวนี้จะได้มีพักที่น้ำกัน
อ่า
เพื่อนเข้าก่อนเราไม่รู้เข้าทีหลังเพื่อนเอาปลาไปบ้างแล้วไงปลาเริ่มแตกแล้วป่ะ
อ่าครับ เอาเบ็ดปักดีๆดิเปาเก็บดีๆ
อืม
ยังบอกคลื่นอยู่วะ โอ้เป็นมดเก็บเลยปล่อยเก็บเชือก
ตัดสายไปทิ้งไปเลย ตัดสาย เบ็ดอันนั้นน่ะ แล้วก็เก็บเบ็ดดีๆอย่าโยนลงน้ำนะ อุ้ยอุ้ยกระชะอุ้ยไงอยู่ครับ
ทีเดียวพอทีเดียวพอเออ
อยู่ครับ
ตีแบบติดข้างเนื้อมันขาด เป็นสีขาวเว้ย สีขาว
อยู่ อยู่ครับอยู่
ไม่ใช่สีชมพูวะวันนี้วะ สีขาวใช่ไหม
อย่า
โอ้โห
<laughs> เฮ้ย ย้อน
หัวร้อน
เหยื่ออะไรครับเนี่ยเหยื่อตัวบีด
ตัดเขาที่ ยอด
เดี๋ยวละกิด เบาเร็วๆ
มีไฟไหม
มีไม่มีไซส์ครับ
ไปที่แวน ใช้แวนนะ
ไซส์เดิมเลย
กัดดีหมายเลยนะแต่ไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่
เอ่อพันเบ็ดครับ ก็ปักไว้ เอาเก็บแยกทิ้งไปเลยอันนั้นน่ะไม่ได้ใช้แล้ว ติดน่าเกลียดมากเลย
ชากแล้วเรียกว่ากระชากหลายทีอะ ตะบัดทีเดียวพอ ถ้าเราได้
นี่ครับ อย่าปาบิดอีกแล้วไตโย สุดยอดจริง